สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 11 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ สำหรับคาบนี้นะคะจะเป็นการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ กับห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ นักเรียนชั้นป.5 นะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะยังอยู่ในเรื่องเดิมก็คือเรื่องของการหาแรงลัพธ์ของแรงที่มากระทำกับวัตถุนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนครูเจนนะคะครูเจนจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องแรงกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักแรงลัพธ์ก่อนนะคะ แรงลัพธ์คืออะไรนะคะ แรงลัพธ์คือผลรวมของแรงตั้งแต่2แรงขึ้นไปที่กระทำต่อวัตถุเดียวกันนะคะ แรงเป็นปริมาณที่มีทั้งขนาดและทิศทาง เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเกิดแรงขึ้นจะต้องมีการเคลื่อนที่ตามมานั่นเองค่ะอย่างเช่นในรูปนี้เราจะเห็นเด็ก2คนนะคะ ช่วยกันผลักรถยนต์ไปทางขวามือนะคะ แรงลัพธ์ก็คือการเอาแรงของเด็กคนที่1มารวมกับเด็กคนที่2นะคะ เกิดเป็นแรงลัพธ์หรือผลรวมของแรงขึ้นมา และการเคลื่อนที่ที่ตามมาก็คือวัตถุนะคะ หรือรถยนต์เนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวาตามแรงที่เรากระทำนั่นเองค่ะในรูปนักเรียนจะเห็นเด็ก2คนนี้นะคะ ช่วยกันผลักรถยนต์ไปทางขวามือนะคะ เด็ก2คน เพราะฉะนั้นมี2คนช่วยกันออกแรงผลัก ก็จะเกิดเป็นแรงลัพธ์ขึ้นมา นั่นคือเกิดจากแรงของเด็กคนที่1มาบวกกับแรงของเด็กคนที่2นั่นเองค่ะ และรถยนต์จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือตามแรงที่เด็ก2คนนี้กระทำค่ะ ซึ่งในเรื่องแรงลัพธ์นะคะ เราจะมีการเขียนแผนภาพของแรง แสดงการกระทำต่อวัตถุนะคะ เราก็จะใช้ลูกศรในการแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุนั่นเองค่ะ การเขียนลูกศรนะคะ ถ้าแรงน้อยหรือออกแรงน้อย เราจะเขียนลูกศรแทนเป็นสัญลักษณ์แต่มีความสั้นนะคะ ถ้าออกแรงมากหรือออกแรงเยอะนะคะ ลูกศรจะมีขนาดที่ยาวกว่านะคะ และหัวลูกศรเนี่ยจะแทนทิศทางของแรงที่เรากระทำค่ะ อย่างเช่น ถ้าเราผลักวัตถุไปทางขวา ลูกศรของนักเรียนก็จะมีหัวลูกศรไปทางขวา ถ้าเราผลักไปทางซ้าย หัวลูกศรของนักเรียนก็จะต้องไปทางซ้ายนะคะ นี่คือการเขียนแผนภาพแสดงแรงค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูว่าแรงลัพธ์เนี่ยที่เกิดขึ้นมีด้วยกันกี่กรณีนะคะ ซึ่งการหาแรงลัพธ์มีด้วยกัน 3 กรณี เรามาดูกรณีที่ 1 กันค่ะ กรณีแรกนะคะ คือการที่ออกแรงนะคะ ไปในทางเดียวกัน ถ้าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุนี้นะคะ ไปในทางเดียวกัน เราจะเอาแรงทั้งสองแรงมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือเอาแรงที่ 1 มาบวกแรงที่ 2นะคะ เราจะได้เป็นแรงลัพธ์หรือผลรวมของแรงนี้นั่นเองนะคะ และวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เรากระทำต่อวัตถุจากในรูปนะคะ วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือนั่นเองค่ะ กรณีที่2นะคะ ในกรณีที่แรงสองแรงนั้นกระทำในทิศทางตรงกันข้ามหรือสวนทางกัน เราจะเอาผลลัพธ์ของแรงเนี่ยมาลบกันนะคะ เกิดจากแรงที่1ลบแรงที่2และทิศทางจะเคลื่อนที่ไปทางไหนนั้นให้นักเรียนยึดขนาดของแรงที่มีมากกว่านั่นเองค่ะ จากในรูปนะคะ แรงที่1จะมีขนาดมากกว่านะคะ หรือเยอะกว่า เพราะฉะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปตามขนาดของแรงที่เยอะกว่าค่ะ วัตถุในรูปนี้นะคะ จะเคลื่อนที่ไปทางขวา เนื่องจากคนที่1ออกแรงผลักมากกว่านั่นเองค่ะ กรณีที่3นะคะ กรณีสุดท้ายคือกรณีที่แรงสองแรงกระทำต่อวัตถุเดียวกันในทิศทางตรงกันข้าม และมีขนาดเท่ากัน พอมันมีขนาดเท่ากันเนี่ย เราเอามาลบกันปุ๊บนะคะ แรงลัพธ์มันเท่ากับ0นั่นแปลว่าไม่เกิดการเคลื่อนที่ วัตถุจะไม่เคลื่อนที่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวัตถุจะหยุดนิ่งค่ะ สรุปง่ายนะคะ การหาแรงลัพธ์จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 กรณี ดูตัวอย่างนะคะบนสุดนะคะ เป็นตัวอย่างการหาแรงลัพธ์ที่ มีแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน ให้เอาแรงสองแรงนั้นมาบวกกันได้เลยค่ะ แรงลัพธ์ก็จะเท่ากับ F1 บวก F2 แทนค่าเข้าไปก็จะเท่ากับ 10 บวก 5 หรือแรงลัพธ์เท่ากับ 15 วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวามือค่ะ กรณีที่2นะคะ กรณีที่กระทำสวนทางกัน แรงกระทำต่อวัตถุสวนทางกันหรือตรงกันข้ามนะคะ F1 5 นิวตันไปทางขวา F2 10 นิวตันไปทางซ้าย เพราะฉะนั้นมันสวนทางกันแบบนี้เราจะเอามาลบกันค่ะ ลบกันคือ F2 ลบ F1 10 ลบ 5 เหลือ 5 นิวตัน นี่คือแรงลัพธ์ตอบ 5 นิวตัน และวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางไหนให้นักเรียนดูว่าแรงของฝั่งไหนมีมากกว่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในรูปนี้นะคะ ในตัวอย่างนี้ F2 มีค่ามากกว่าวัตถุจึงเคลื่อนที่ไปทางซ้ายค่ะ สุดท้ายนะคะ กรณีที่วัตถุนะคะ ถูกกระทำด้วยแรงสองแรงซึ่งมีทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แต่ขนาดของแรงเท่ากันนั่นก็คือ 5 นิวตันกับ 5 นิวตัน พอลบกันแล้วเนี่ยแรงลัพธ์เท่ากับ 0 เมื่อแรงลัพธ์เท่ากับ 0 วัตถุจะไม่เกิดการเคลื่อนที่ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวครูจะฝากแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำในกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ค่ะ มาดูแบบฝึกหัดที่ครูจะให้นักเรียนทำลงไปในสมุดนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 4 ข้อนี้ลงไปในสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะใช้สมุดปกแข็งนะคะ ก็คือเล่มใหญ่เล่มหนานั่นเองค่ะ ให้นักเรียนวาดภาพพร้อมแสดงวิธีทำทั้ง 4 ข้อนี้ลงไปในสมุดนะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ครูแสดงวิธีทำเป็นตัวอย่างให้แล้วนะคะ การหาแรงลัพธ์นะคะ ดูข้อที่ 1 นะคะ หัวลูกศรไปในทางทิศทางเดียวกัน ให้เอาแรงนั้นมารวมกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นแรงลัพธ์จะเท่ากับ5บวก5หรือเท่ากับ 10 นะคะ นิวตันเนี่ยเป็นหน่วยของแรงนะคะ เราจะแทนด้วยตัว N ใหญ่นะคะ หรือจะเขียนว่านิวตันก็ได้ค่ะ และวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวาตามหัวลูกศรนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า แรงมันออกแรงตรงกันข้ามกัน นักเรียนคะถ้ามันออกแรงตรงกันข้ามกัน ให้นักเรียนเอาแรง2แรงนั้นมาลบกันค่ะ จากข้อ 2 ก็จะได้เป็น7ลบ5นะคะ เหลือ 2 นิวตัน วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายค่ะ เนื่องจากว่า 7 นิวตันมีขนาดมากกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อออกแรงกระทำแล้วเนี่ยนะคะ ฝั่ง 7 นิวตันจะมีแรงมากกว่า วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายตามหัวลูกศรนั่นเองค่ะ ข้อ 3 และข้อ 4 ครูจะให้นักเรียนทำเองนะคะ อย่าลืมแสดงวิธีทำลงไปในสมุดด้วยนะคะ ข้อสรุปง่ายๆ นักเรียนสามารถอ่าน และจับใจความได้จากตัวหนังสือสีแดงที่ครูทำไว้ให้ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ จะมีกิจกรรมเห็นไหมคะ มีกิจกรรมทั้งหมด 4 ข้อนะคะ วิทยากรเขาจะอธิบายพร้อมเฉลยให้นักเรียนแล้ว 2 ข้อนะคะ เดี๋ยวก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ท้ายคลิปวิดีโอนะคะ จะเป็นตัวกิจกรรมที่ 1นะคะ นักเรียนก็หาคำตอบนะคะ หลังจากที่ดูแล้วนะคะ หาคำตอบ 2 ข้อนะคะ โดยวาดรูปนะคะ ในกิจกรรมนะคะ ท้ายคลิปไว้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนเปิดไปดูใบงานนะคะ ใบความรู้ใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ ก็คือเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันนะคะ ดูตัวแรกค่ะ ภาพแรกนะคะ ตรงนี้นะ จากภาพที่กำหนดให้ถ้าแรงดึงที่เครื่องชั่งสปริงซ้ายมือ อ่านค่าได้ 5 นิวตัน อันนี้ด้านซ้ายมือนะคะ 5 นิวตัน แรงดึงเครื่องชั่งสปริงด้าน ขวามือ อ่านได้ 7 นิวตัน ขวามือ 7 นิวตัน อันนี้ด้านขวา เขาถามว่าถุงทรายนี้จะเคลื่อนที่ไปทางทิศใด เห็นไหมคะ ถุงทรายนี้จะเคลื่อนไปทางทิศใด นักเรียนสังเกตดูว่านะคะ การเคลื่อนที่ของแรงจะเคลื่อนที่ไปคนละทิศทางกัน เพราะฉะนั้นในกรณีที่แรงเคลื่อนที่ไปคนละทิศทางกันนะคะ ให้เรานำแรงทั้งสองแรงมาหักล้างกัน แล้วแรงจะเคลื่อนที่ไปฝั่งที่มีแรงมากระทำมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบของข้อนี้ไปทางด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาคะ ด้านขวา นักเรียนก็เขียนขวา นะคะ ต่อไป อีกตัวอย่างหนึ่ง ครูให้นักเรียนดันโต๊ะตัวหนึ่งไปทางด้านซ้าย ดันโต๊ะนึกภาพนะคะว่าเราเนี่ยดันโต๊ะไปทางด้านซ้าย โต๊ะตัวนี้จะเคลื่อนที่ไปทิศใด โต๊ะเคลื่อนที่ไปทางทิศใดคะนักเรียน ดันโต๊ะไปทางด้านซ้าย โต๊ะก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้าน ซ้าย ก็เขียนคำว่าซ้าย ถูกไหมคะ ยากไหมคะ ไม่ยากใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนทำนะคะ ก็จะทำทั้งหมด มีทั้งหมด มาดูกันกี่ข้อนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 9 ข้อนะคะ ในใบงานที่คุณครูให้ไป แล้วก็เป็นกิจกรรมท้ายคลิปวิดีโอนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปในสมุดของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนสามารถถ่ายส่งมาให้กับคุณครูนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พร้อมแจ้งชื่อนะคะ นามสกุลเลขที่แล้วก็ชั้นเรียน นะคะด้วย แล้วยังไงนะคะ นักเรียนมีปัญหาติดขัดตรงไหนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ถามคุณครูได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูเราตอบคำถามของนักเรียนอยู่ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้านักเรียนคนไหนที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ทยอยส่งคุณครูได้นะคะ ส่งมาทางช่องไลน์กลุ่มได้นะคะ แล้วยังไงนะคะ เดี๋ยวคาบหน้านะคะ คุณครูก็จะมีเรื่องของแรงเสียดทานนะคะ มาให้นักเรียนได้เรียนกันนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนอยากรู้ว่าแรงเสียดทานมันคืออะไรนะคะ แรงเสียดทานมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ให้นักเรียนคอยติดตามชมกันนะคะ ในคาบหน้า ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูไปก่อนนะคะ แล้วเราไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ